เอ พี Honda เผยโฉม ซี บี หนึ่งพันหนึ่งร้อย อี เอ็กซ์ รุ่นปี สองพันสิบเจ็ด ในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สามสิบแปด พร้อมเปิดราคาทั้งรุ่น ซี บี หนึ่งพันหนึ่งร้อย อี เอ็กซ์ และรุ่นพิเศษ ซี บี หนึ่งพันหนึ่งร้อย อาร์ เอส Honda ซี บี หนึ่งพันหนึ่งร้อย อี เอ็กซ์ โฉมใหม่นี้มาพร้อมความใหม่ในส่วนของไฟหน้าและไฟท้าย ที่ตอนนี้เป็นแบบ แอล อี ดี ล้อซี่ลวดใหม่ขนาด สิบแปด นิ้ว รวมถึงระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบโช้คอัพโชว่า Dual Bending Valve หรือ เอส ดี บี วี ขนาดแกน สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ปรับค่าสปริง preload ได้ ส่วนระบบกันสะเทือนหลังเป็นแบบโช้คคู่ของโชว่า ปรับค่าสปริง preload ได้เช่นกัน รถทั้งสองรุ่นเป็นมอเตอร์ไซค์สไตล์คลาสสิกรุ่นใหญ่กับขุมพลัง สี่ สูบเรียง Double Overhead Camshaft ความจุ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ซีซี ระบายความร้อนด้วยอากาศ ระบบจ่ายน้ำมันเป็นแบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ รีดพละกำลังออกมาได้สูงสุด แปดสิบเก้า แรงม้าที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด เก้าสิบเอ็ด นิวตันเมตร ที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที ส่งกำลังด้วยระบบเกียร์ หก สปีด Honda ซี บี หนึ่งพันหนึ่งร้อย อี เอ็กซ์ มีฐานล้อยาว หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร เบาะนั่งสูง เจ็ดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร น้ำหนักรถ สองร้อยห้าสิบห้า กิโลกรัม ความจุถังน้ำมัน สิบหกจุดแปด ลิตร ระบบเบรกหน้าเป็นดิสคู่แบบลอยตัวขนาด สองร้อยเก้าสิบหก มิลลิเมตร มาพร้อมคาลิปเปอร์นิสซินแบบ Non-Radial สี่ลูกสูบ พร้อมระบบ เอ บี เอส ส่วนล้อหลังเป็นดิสเบรกเดี่ยวขนาด สองร้อยห้าสิบหก มิลลิเมตร มาพร้อมระบบ เอ บี เอส เช่นกัน ยางมีขนาด หนึ่งร้อยสิบทับแปดสิบ และ หนึ่งร้อยสี่สิบทับเจ็ดสิบ สำหรับล้อหน้าและหลังตามลำดับ สำหรับรุ่นพิเศษอย่าง ซี บี หนึ่งพันหนึ่งร้อย อาร์ เอส แตกต่างด้วยกระบอกโช้คอัพหน้าโชว่าสีทอง ขนาดแกนใหญ่กว่ารุ่น อี เอ็กซ์ เล็กน้อย คือที่ สี่สิบสาม มิลลิเมตร และโช้คอัพหลังโชว่าแบบ piggyback พร้อมสปริงสีทองเช่นกัน ปรับค่าสปริง preload ได้ทั้งหน้าและหลัง ดิสเบรกคู่หน้าขนาดใหญ่กว่ารุ่น อี เอ็กซ์ คือที่ สามร้อยสิบ มิลลิเมตร มาพร้อมคาลิปเปอร์จากโทคิโกะแบบสี่ลูกสูบ ล้อลอยแบบ สิบ ก้านขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ยางมีขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ และ หนึ่งร้อยแปดสิบทับห้าสิบห้า สำหรับล้อหน้าและหลังตามลำดับ เอ พี Honda ตั้งราคาจำหน่าย ซี บี หนึ่งพันหนึ่งร้อย อี เอ็กซ์ รุ่นปี สองพันสิบเจ็ด ไว้ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ส่วนรุ่น ซี บี หนึ่งพันหนึ่งร้อย อาร์ เอส อยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ